Hello, good morning. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์นะคะ ในกิจกรรมเสริมทักษะทางด้านภาษาอังกฤษนั่นเอง เอ๊ะเด็กๆ คะ ตอนนี้ในหนังสือของเรา เอ๊ะถึงรูปอะไรแล้วเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงรูปหมวกแล้วใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะคำว่าหมวกภาษาอังกฤษจะขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ ใช่แล้วขึ้นต้นด้วยตัว H เดี๋ยววันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว H เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ
คำศัพท์ที่ควรรู้ที่ขึ้นต้นด้วยตัว H เด็กๆฝึกท่องตามไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เรามาดูคำแรกจะเป็นคำว่า H A N D hand มือ hand มือ Very good เก่งมากเลย คำที่สองค่ะ H A T hat หมวก hat หมวก Very good เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะเด็กๆ H O R S E horse ม้า horse ม้า Very good เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ H A I R hair ผม hair ผม Very good เก่งมากเลยค่ะ และคำสุดท้ายนะคะคำว่า H O M E home บ้าน home บ้าน Very good เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ มารับ star ดาวจากคุณครูเมย์ไปเลยค่ะ
ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาการทางด้านภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกเสริมทักษะกันเลยค่ะ
ท่องได้กันไหมคะสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่นำมาฝากในวันนี้ ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ และเปิดหน้าเดียวกับคุณครู เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนเลยค่ะ เขียนคำตามรอยปะและหัดอ่าน เขียนคำตามรอยปะและหัดอ่าน เด็กๆลองสังเกตสิคะในหนังสือของตัวเอง เอ๊ะ รูปภาพที่เราเห็นอยู่นี่คือรูปอะไรคะ เก่งมากเลยนั่นก็คือรูปหมวกนั่นเอง แต่จะเป็นหมวกสำหรับใครคะ ใช่แล้วจะเป็นหมวกสำหรับผู้หญิงนะคะ จะเป็นหมวกทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรเอ่ย ดอกไม้ก็จะต้องสำหรับผู้หญิง เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าคำศัพท์ใช่ไหมคะ หมวกเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างนะ เด็กๆอย่าลืมท่องตามไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิเอ๊ะจะเป็นตัวอะไรเอ่ย H พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์เล็ก T พิมพ์เล็ก เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนกันก่อนนะคะ เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันค่ะ คุณครูเมย์เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเขียนเสร็จหรือยังคะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านกัน เด็กๆอย่าลืมใช้นิ้วชี้แล้วก็ท่องตามไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ H A T hat หมวก H A T hat หมวก H A T hat หมวก Very good เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเราฝึกอ่านกันเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันให้สวยงาม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไประบายสีกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ หมวกของคุณครูเมย์สวยไหมเอ่ย แล้วเด็กๆล่ะคะ ระบายสีเสร็จกันหรือยัง เด็กๆไม่จำเป็นต้องใช้สีเดียวกับของคุณครูเมย์นะคะ ระบายสีได้ตามจินตนาการของตัวเองเลย เมื่อระบายสีเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อ แล้วก็ชั้นของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกเสริมทักษะทางด้านภาษาอังกฤษนั่นเอง เป็นยังไงคะเด็กๆ เขียนตามรอยเส้นปะตรงไหมเอ่ย ระบายสีสวยกันไหมคะ แต่เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราเรียนรู้กันไปในวันนี้ เราเคยเรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ครั้งนั้นที่เราเรียนรู้ไปจะเป็นคำว่า CAP cap หมวกหรือว่าหมวกแก๊ปนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ที่เราเรียนรู้จะเป็นคำว่า HAT hat หมวก หมวกเนี่ยจะมีอยู่ 2 ลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ ลักษณะแรกเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ผู้ชายจะชอบใส่ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนผู้หญิงก็จะชอบใส่หมวกแบบนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปเด็กๆ ก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งผลงานมาให้คุณครูและเพื่อนๆ ชมได้ทาง LINE นะคะ คุณครูเมย์รอแจก star ดาวนั่นเองค่ะ รอแจกดาวกับเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูเมย์ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ Goodbye
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ